เสร็จยัง
อ่ามาทีนี้
กิน
One two three. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday to you.
birthday to you.
<laughs> มีน้ำลายด้วย <laughs> อร่อยมากเลยเอากิน
โอ้ย
เอาพี่เตอร์กิน
น้องตัวนึง
อร่อยไหมอร่อยไหม
พี่จะหยิบอันตัวนี้มาจิ้มกับตัวนี้ เธอจะเปียก ก็จะเปียกด้วย สตรอเบอรี่
อืม เปรี้ยว อืม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ฟันแข็ง แม่แกะให้หน่อย
อร่อยค่ะ
พี่เต้าแกะให้หน่อย
ไปสิไปกินแล้ว
สีเขียว น้ำ
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย